LittleBoy Channel ช่องของเด็กน้อยที่ไม่น้อยนะครับ
สวัสดีครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงการจ่ายเงินขั้นต่ำของบัตรเครดิตกันนะครับ การจ่ายบัตรเครดิตขั้นต่ำนะครับ ในตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ทางแบงก์ชาตินะครับ ได้ขอความร่วมมือให้สถาบันทางการเงิน สถาบันทางการเงินเฉพาะกิจของรัฐ และผู้ประกอบธุรกิจนะครับ พิจารณาให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ช่วยดูแลพิจารณาให้ความช่วยเหลือนะครับ ทางด้านการเงินแล้วก็สภาพคล่องแก่ลูกหนี้นะครับ เพื่อให้ประกอบธุรกิจหรือว่าดำเนินธุรกิจต่อไปได้นะครับ เช่นให้เงินทุนหมุนเวียนเพิ่มหรือว่าลดหรือยกเว้นดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับ ผ่อนปลนเงื่อนไขการชำระหนี้นะครับ หรือว่าปรับปรุงโครงสร้างหนี้ไปเลยนะครับ ในส่วนของข้อที่สองนะครับ ช่วยปรับลดอัตราผ่อนชำระหนี้นะครับ บัตรเครดิตขั้นต่ำให้ต่ำกว่าร้อยละสิบนะครับ ของยอดคงค้าง จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยนะครับ ข้อที่สามนะครับ ช่วยผ่อนปลนเพดานวงเงินชั่วคราวนะครับ กรณีฉุกเฉินของสินเชื่อบุคคลนะครับ ภายใต้ข้อบังคับ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยนะครับ อันนี้ต้องเน้นย้ำนะครับว่าเป็นการขอความช่วยเหลือจากแบงก์ชาตินะครับ ซึ่งทางสถาบันทางการเงินนะครับ จะตอบรับหรือไม่ตอบรับเนี่ยขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละบริษัทนะครับสำหรับการจ่ายเงินขั้นต่ำของบัตรเครดิตนะครับ จะมีการคิดดอกเบี้ย ซึ่งอาจจะถูกคิดดอกเบี้ยสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ทันทีที่เรารูดบัตร ซึ่งอาจจะมีเงื่อนไขแตกต่างกันนะครับ ในแต่ละธนาคาร ธนาคารเนี่ยเขาจะคิดดอกเบี้ยยังไงนะครับ การคิดดอกเบี้ยของธนาคารนะครับ สมมุติว่ายอดบัตรเครดิตเนี่ย สองหมื่น บาท วันที่สรุปยอดนะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ วันที่กำหนดชำระบัตรนะครับ เป็นวันที่ สิบ สิงหา เลือกจ่ายบัตรเครดิตขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีดอกเบี้ยอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ การคิดอัตราดอกเบี้ยนะครับ จะคิด สอง ขั้นนะครับ เรามาดูกันว่าวิธีการคิดจะคิดยังไงนะครับ ขั้นแรกคือคิดดอกเบี้ยจากรายการที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เงินต้น สองหมื่น อัตราดอกเบี้ยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนวันนะครับ สิบเจ็ด วัน หาร สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ อัตราดอกเบี้ยที่คิดได้ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดสามศูนย์ บาท ในส่วนของขั้นที่สองนะครับ จะคิดจากเงินคงเหลือ หลังจากที่เราจ่ายเงินขั้นต้นไปแล้วนะครับ เงินต้นที่เรามีนะครับ สองหมื่น จ่ายไปแล้ว สองพัน นะครับ ก็เท่ากับว่าจะเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ คูณกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็คูณกับ สิบห้า วัน หารด้วย สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ จะได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเก้าห้า บาทนะครับ หลังจากที่เราได้อัตราดอกเบี้ยทั้งสองขั้นแล้วนะครับ สรุปก็คืองวดหลังจากที่เราจ่ายขั้นต่ำนะครับ จะต้องรวมเงินต้นค้างจ่ายแล้วก็ดอกเบี้ยทั้งสองขั้นเข้าไปนะครับ ก็หมายความว่า เงินต้นทั้งหมดที่เราค้างจ่ายนะครับ สองหมื่น ลบ สองพัน ก็จะเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ บวกกับอัตราดอกเบี้ยขั้นแรกนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดสามศูนย์ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยขั้นที่สอง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเก้าห้า นะครับ ยอดเงินที่เราต้องชำระวงเงินเต็มนะครับ ก็จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบสี่ บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการคิดนะครับสำหรับการชำระเงินขั้นต่ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชำระบัตรเครดิตของธนาคารหรือว่า สถาบันทางการเงินต่างๆนะครับ ที่มีบัตรเครดิตออกมานะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ มีข้อสงสัยเนี่ยสามารถพิมพ์คำถามทิ้งไว้ที่ใต้วิดีโอคลิปนี้ได้นะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณครับ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับ LittleBoy Channel ช่องของเด็กน้อยที่ไม่น้อยนะครับ